สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นกันด้วยประเด็นสำคัญครับ สุดเศร้าครอบครัวรับศพแพทย์หญิงวรารักษ์เหยื่อ10ตำรวจตรีขี่บิ๊กไบค์พุ่งชนเสียชีวิตขณะข้ามทางม้าลายมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนญาติและเพื่อนสนิทแห่อาลัยแน่นวัด ด้านพ่อเศร้าจุดธูปน้ำตาคลอไม่คิดว่าวันเกิดลูกปีนี้จะต้องมาจุดธูปแทนเผย10ตำรวจตรีก้มกราบเท้าขอโทษแล้วที่หลงพักรับโกรธแต่ไม่ได้เครียดแค้นทำไมต้องเกิดกับลูกตัวเองเพราะลูกสาวเพิ่งเรียนจบเป็นหมอได้2 เดือนกำลังรอบรรจุรับราชการที่โรงพยาบาลตำรวจจากนี้ขอให้ลูกไปอยู่ในที่ที่สุขสบายตลอดไป
ผมบอกว่าผมไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นแต่ไอ้เรื่อง โกรธมันก็คงต้องมีอะนะว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็เสียใจมาก จดจำวันเกิดแล้วก็มีแฮปปี้กันทุกคนทุกปีนะ ไม่ได้ว่างเว้นเลย <laughs> โอเคขอสุดท้าย พูดว่า ลูกไปอยู่ที่สุขสบายตลอดไปเถอะ พ่อจะดูแลแม่กับน้อง
ด้านผู้ก่อเหตุเปิดใจสารภาพใช้ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นระยะกระชั้นชิดเบรกไม่ทันยอมรับและสำนึกผิดทุกอย่าง
ผมเสียใจมาก ตอนนี้ผมจุกมากผมพูดไม่ออกเลยครับ ผม
ความรู้สึก
ยอมรับทุกอย่างนะคือเสียใจ ผมสำนึกผิดครับ
ด้านนครบาลลั่นดำเนินคดีทุกข้อหาฐานขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาตามพรบจราจรอีก4ข้อหาเตรียมส่งตัวให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาล อธิบดีกรมควบคุมโรคเผยพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เฉลี่ย 8,000 คนต่อวันยังไม่ถือว่าพุ่งขึ้นมากดีกว่าที่คาดการไว้จับตาผู้ติดเชื้อหลังผ่อนคลายดื่มเหล้าในร้านถึง 5 ทุ่มย้ำต้องเข้มโควิด free setting ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่สสจ.ประกาศเตือนคลัสเตอร์ใหม่ร้านนวดเฉพาะชายย่านนิมมานใครไปให้เร่งตรวจหาเชื้อด่วน อุกอาจการเมืองปทุมธานีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ควักปืนกระหน่ำยิงอดีตผู้สมัครนายกอบต.คลอง 6 บาดเจ็บสาหัส ลูกสาวอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงปืนดังวิ่งออกไล่ คนร้ายมาถึง ขับรถเลยไปก่อน หลังจากนั้นวนกลับมา ก่อนก่อเหตุยิง ลูกสาวได้ยินเสียง วิ่งออกมา ไล่ตามคนร้าย
โอ้ยเบนปวด ยิงกวมทหารมายิงไอ้เบนนี่กันเลยปวด
นั่งเคลียร์เอกสารอยู่ตรงนี้ แล้วหนูว่าได้ยินเสียงก่อนสองนัดแรกหนูก็คิดว่าอะไรมันระเบิดแต่หนูว่าได้ยินเสียงมอไซค์มาจอด แล้วหนูก็ได้ยินเสียงสองนัดแรกหนูไม่รู้ว่าอะไรระเบิดหนูก็เลยเดินออกมายังเดินออกมาไม่ถึงเลยมันก็ได้ยินเสียงรัวเลยอะพี่หนูก็เลยวิ่งออกมาหนูก็ด่ามันแบบว่ามึงทำอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขี่ไปหนูก็วิ่งวิ่งตามมันไปอะพี่วิ่งตามไปตะโกนด่าไปแล้วมีพี่ที่รู้จักเขาขี่ผ่านมาหนูบอกว่าพี่ตามให้หน่อยมันยิงพ่อหนูแล้วพี่เขาก็ขี่ตามไปแล้วหนูก็เลยหันมาดูพ่อค่ะ
สุดท้ายหนีรอดไปได้ตำรวจตั้ง2ประเด็นขัดแย้งทางการเมืองและเรื่องที่ดินกับเครือญาติ รักไม่ลงตัวหนุ่มเมสเซนเจอร์บุกยิงสาวธุรการบริษัทเดียวกันคาแฟลตย่านสามเสน กระสุนถากเข้าที่ใบหน้าบาดเจ็บสาหัส หลังก่อเหตุหลบหนีกบดานในบ้านพักย่านงามวงวานก่อนตัดสินใจยิงตัวตายปมเหตุฝ่ายหญิงมีครอบครัวอยู่แล้วและพยายามตีตัวออกห่างทำให้ฝ่ายชายโกรธแค้น คุณจุรินทร์รัฐมนตรีพาณิชย์ยืนยันไม่ขึ้นราคาสินค้าทั้งอุปโภคบริโภคทั้งซอสปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำอัดลมเนื้อไก่ไข่ไก่รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังเจรจาได้ข้อยุติจะไม่มีการขึ้นราคาเด็ดขาด ส่วนปัญหาหมูแพงรับกันบ้านสุดหินของรัฐบาลยังตรึงราคาหน้าฟาร์มไว้ที่กิโลกรัมละ100ถึง110 บาทหมูเนื้อแดงไม่เกิน210 บาทขณะนี้ราคาหมูเริ่มทรงตัวเร่งผลิตหมูเข้าระบบคาดต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง พบอีกอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ AFS ที่ฟาร์มหมู 3 แห่งที่ประจวบคีรีขันธ์ทุกรายนั้นเป็นผู้เลี้ยงรายย่อยทำลายหมู 117 ตัวปศุสัตว์ประกาศเป็นเขตโรคระบาดชั่วคราวพร้อมห้ามขนย้ายสัตว์ในรัศมี 5 กิโลเมตร สองสามีภรรยาขับรถล่าทอมแสบจากมหาสารคามถึงพิษณุโลกหลังถูกโกงพระเครื่องดังสูญเงินหลายล้านคับแค้นใจบุกถึงบ้านเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งพร้อมเปิดลำโพงระบายความอัดอั้นจนชาวบ้านต้องโทรแจ้งตำรวจขอให้หยุดใช้เสียง
หนูลูกหลานคุณบีมถ้าคุณอยู่ในบ้านคุณคุณออกมาถ้าคุณไม่อยู่ญาติพี่น้องคุณอยู่กรุณาออกมาคุยกับเราค่ะเห็นใจพวกเราด้วยเถิดค่ะทิ้งลงไปเลยพลิกผุดได้เกิดเลยขอให้อยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่ได้ต้องออกมา
ไม่หมดนะครับให้ไว้ชิบนะครับขอมันชิบ เห็ดหยังทำมาค้าขายบ่ขึ้นนะครับเห็ดหยังกระดวงช่วยให้มันช่วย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 นะครับ เหมือนเมียป๋านั่น
รับผิดชอบพี่คนโกงต้องรับผิดชอบ
ใช่พี่คนโกงพี่ตำรวจครับไปดูบ้านหลังนั้นให้ได้ไหมครับ
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
พบมีเหยื่อนับร้อยรายถูกหลอกวอนตำรวจเร่งดำเนินคดีเกรงหนีออกนอกพื้นที่ แทบเป็นลมลูกค้าเจอบิลค่าอาหารที่นครพนม 30,000 บาทกระเพาะปลาหม้อละ 5,000 ปีกไก่ทอดจานละ 1,000 เจ้าตัวระบุกินเป็นกลุ่มรวม 30 คนจ่ายไป 10,000 บาทเผยตกลงก่อนแล้วเป็นแบบเหมาจ่ายรับไม่ได้ติดใจราคาแต่ติดใจปริมาณอาหาร ด้านเจ้าของร้านยันไม่ได้ฉวยโอกาสเพราะใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพใช้น้ำมันมะกอกทอดไก่ขวดละ 2,000 บาท ยอมรับอาจเกิดจากความผิดพลาดเรื่องของปริมาณขอเจรจาพร้อมลดราคาให้ตามสัดส่วนและไม่คิดเงินที่เหลือหากลูกค้าไม่พอใจ
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่ารอบโลกนะคะดูสถานการณ์การประท้วงในหลายประเทศที่ยุโรปที่ยังคงร้อนแรงค่ะ ต้านวัคซีนโควิด -19 และนโยบายใบรับรองการฉีดวัคซีนกันในหลายประเทศนะคะอย่างที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมค่ะ มีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่นะคะ ทำลายสิ่งกีดขวาง แล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาสลายการประท้วงค่ะ คือผู้คนจำนวนมากออกมาแสดงความไม่พอใจนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศนโยบายบอกว่าประชาชนจะต้องรับวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3 ใน 5 เดือนที่จะถึงนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ระยะเวลาที่ยุโรปเขากำหนดเนี่ยจะอยู่ที่ 9 เดือนนะคะ ประชาชนก็ออกมาแสดงความไม่พอใจเกิดการปะทะกันกับตำรวจถึงขั้นมีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ใช้ปืนฉีดน้ำเข้าใส่ผู้ชุมนุมด้วย นี่คือที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีที่ฝรั่งเศสค่ะมีหลายพันคนออกมาเดินขบวนประท้วงที่กรุงปารีสนะคะต่อต้านนโยบายการใช้ใบรับรองการฉีดวัคซีนเพื่อเข้าใช้บริการสาธารณะเหมือนกัน ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนอายุของผู้ที่จะต้องแสดงใบรับรองมาอยู่ที่อายุ 16 ปีขึ้นไป ส่วนที่กรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐค่ะก็มีผู้ประท้วงนับพันคนนะคะออกมารวมตัวกันประท้วงนโยบายการฉีดวัคซีนของรัฐบาลและไม่พอใจที่รัฐเนี่ยกลับมาแนะนำให้กลับมาใส่หน้ากากอนามัยกันให้มากขึ้นนะคะ
จากเบลเยียมนะครับพาไปที่ฮ่องกงครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยต้องสั่งปิดอาคารที่มีคนอยู่อาศัยทั้งหมด 16 หลังนะครับเพราะว่ามีคนติดเชื้อรวมแล้วเนี่ย105 คน ก็เลยส่งผลกระทบให้คนที่อยู่ในกลุ่มอาคารดังกล่าวประมาณ 35,000 คนเนี่ยออกไปไหนไม่ได้ครับ คำสั่งล็อกดาวน์กลุ่มอาคารทั้งหมดยาวนาน 5 วันห้ามคนในอาคารออกจากที่พักที่อยู่อาศัยแล้วก็ต้องเร่งตรวจหาโควิด -19 กันทุกคนครับ หลังจากทางการฮ่องกงนั้นสั่งเชือดหนูแฮมสเตอร์ 2,000 ตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนื่องจากพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็เลยทำให้มีผู้เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์จำนวนมากเอาหนูมาคืน แล้วหนูที่เอามาคืนเนี่ยพบว่า 1 ตัวก็ติดโควิด -19 เหมือนกัน
ค่ะ
ฮ่องกงก็มาตรการเข้มอยู่ครับตอนนี้
ญี่ปุ่นก็น่าจะต้องยกระดับมาตรการเหมือนกันตอนนี้ท่าไม่ดีแล้วนะคะเพราะว่ายอดผู้ป่วยโควิดต่อวันเนี่ยทะลุครึ่งแสนแล้วค่ะ ถ้าไปดูแค่กรุงโตเกียวเนี่ยมีผู้ป่วยรายใหม่เกินหมื่นนะคะส่วนยอดผู้ป่วยรายวันรวมกันทั่วประเทศล่าสุดอยู่ที่ 54,000 กว่ารายค่ะยอดผู้ป่วยสะสมทะลุ 2,120,000 รายหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโอมิครอนนะคะนับเป็นตัวเลขผู้ป่วยสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดที่ญี่ปุ่นค่ะคือก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเขาก็ประกาศสถานการณ์กึ่งฉุกเฉินเพิ่มในอีก 13 จังหวัดนะคะรวมถึงที่กรุงโตเกียวแล้วก็ไซตามะด้วยจะมีผลเบื้องต้นอยู่ที่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ในขณะที่เบื้องต้นญี่ปุ่นมีคนที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วอยู่ที่ 78.7% แต่ว่ามีเพียงแค่ 1.5% ที่ได้รับวัคซีนบูสเตอร์นะคะ
ครับ ส่วนทางอินโดนีเซียครับล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาประกาศว่ามีคนที่ติดเชื้อโอมิครอน 2 คนเสียชีวิตแล้วเป็นรายแรกนะครับก็ถือว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อในท้องถิ่นส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นนักเดินทางมาจากต่างชาติเสียชีวิตในกรุงจาการ์ตา ส่วนโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนตอนนี้พบสะสมอยู่ที่ 1,161 คนนะครับผู้ป่วยรายใหม่ก็เริ่มมีเพิ่มเติมเหมือนกันผู้ป่วยรายใหม่ล่าสุดตกวันละ 3,205 คนครับ ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าความจุของเตียงในโรงพยาบาลเพื่อรับมือโควิด -19 ก็ต้องเพิ่มกำลังมากขึ้นรวมถึงเพิ่มทีมแพทย์ด้วย
ค่ะ ดูมุมของ CEO จากไฟเซอร์นะคะที่ออกมาชี้ว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิดปีละครั้ง ดีกว่าการฉีด booster dose นะคะ นี่คือนายอัลเบิร์ตบูล่าค่ะเป็น CEO ของบริษัทไฟเซอร์บอกว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิดประจำปีจะดีกว่าการฉีดบ่อยๆ ที่ฉีดทุกๆ 4 หรือว่า 5 เดือน และตอนนี้เนี่ยกำลังหวังว่าจะมีวัคซีนป้องกันโควิดแบบฉีดปีละครั้งก็พอค่ะ บอกว่าการฉีดปีละครั้งเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนแล้วก็ง่ายกว่าในการจดจำด้วย โดยที่ไฟเซอร์เนี่ยอาจจะผลิตวัคซีนชนิดใหม่สู้โควิดโอมิครอนในปริมาณมากได้เร็วที่สุด ก็คือเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะคะ
จากเรื่องโควิด -19 ครับพาไปที่ไอร์แลนด์ครับล่าสุดตรวจพบยาเสพติดล็อตใหญ่มากๆส่งมาจากหลายประเทศหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยนะครับศุลกากรไอร์แลนด์แถลงข่าวยึดยาเสพติดล็อตใหญ่มูลค่าเยอะมากครับทั้งหมดประมาณ13ล้านบาท ก็มีทั้งกัญชามีสารสกัดต่างๆนะครับรวมๆกันการตรวจพบครั้งนี้ศุลกากรไอร์แลนด์ใช้สุนัขดมกลิ่นครับพบว่ายาเสพติดล็อตดังกล่าวถูกซุกอยู่ในพัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับตุ๊กตาของขวัญคริสต์มาสเทียนเลโก้ชาแล้วก็เสื้อผ้ามาจากหลายประเทศนะครับทั้งสหรัฐแคนาดาสเปนฝรั่งเศสอังกฤษและรวมถึงประเทศไทยอยู่ด้วย
ค่ะ ดูปรากฏการณ์หายากในซาอุดิอาระเบียที่ขึ้นชื่อเรื่องของทะเลทรายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำตกกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ กลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งแบบที่คุณผู้ชมเห็นค่ะนี่คือน้ำตกในภูเขาอาลูสนะคะกลายเป็นน้ำแข็งเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยแหละหนาวเย็นแบบผิดปกติที่ภาคเหนือแล้วก็ตะวันตกเฉียงเหนือค่ะมีพายุลูกเห็บแล้วก็อุณหภูมิติดลบหิมะก็ตกด้วยนะคะทำให้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำตกที่ภูเขาอาลูสเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งแบบน่าเหลือเชื่อ ปกติคือสภาพอากาศแห้งแล้งเลยนะคะกลับถูกปกคลุมไปด้วยหิมะแล้วก็น้ำแข็งแบบนี้ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับเคยมีปัญหาอยากไปทิ้งขยะแต่ถังขยะอยู่ไกลไหมครับล่าสุดที่จีนเนี่ยไม่มีปัญหานี้แล้วเพราะว่าเปิดตัวถังขยะวิ่งได้ครับ
在完成倾倒之后呢，它会沿着这个路线再回。
นี่ฮะ ก็สามารถวิ่งไปหาคนที่จะ ทิ้งได้ เจ้าถังขยะตัวนี้เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองครับโดยคนที่จะทิ้งไม่ต้องเดินไปหาที่สำคัญคือติดระบบเซ็นเซอร์นะฮะ
哎，撞不上啊！你看，它会自己判断的垃圾给它取出来，同时给它套上
ไม่ต้องแตะด้วยเพียงแค่เอาไปสัมผัสใกล้ๆมันก็เปิดขึ้นแล้ว
值守，服务大家。
ก็เพื่อเป็นการป้องกันการสัมผัสในยุคโควิด
也能起到防疫安全的作用。
-19 แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอามาใช้บริการในศูนย์ผู้สื่อข่าวในมหกรรมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งครับ
它
ค่ะ
固定的位置。
พักกันตรงนี้ครู่เดียวนะคะช่วงหน้าติดตามเรื่องเล่าการเมืองกันค่ะ
อร่อย กินแล้วคิดถึงตอนไปญี่ปุ่นเลย
รับปี 2565 กับทัพละครใหม่
ชีวิตพวกเราต้องไม่จบแค่นี้จ้ะพ่อ งามจะทำให้ทุกคนที่เคยทำกับเราต้องเสียใจ
หากวันไหนที่เธอไม่มี
สร้อยสปันงา
ต่อให้เหลือโอกาสชนะแค่ 1% ฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้
พ่อของคุณให้ฉันใช้สิทธิ์ว่าที่แม่เลี้ยงได้อย่างเต็มที่
เกมปรารถนา
ฟื้นแล้ว
ชื่ออะไร
หนูขอชื่อจันเจ้าได้ไหมคะ
เพชรฆาตจันเจ้า
ฉันไม่ยอมตาย ฉันจะกลับเข้าล่าง แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
เธอคืองานของฉัน
หรือว่าคุณเป็นยมทูต
ฉันเป็นผู้นำส่งวิญญาณ
ไม่โดนใช่ปะ
ไม่โดน
ยมทูตกับทูตสาว ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
จัดเต็มทุกอารมณ์กับซีรีส์นานาชาติ สนุกได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น สมัครเลยที่ 3 plus Premium เท่านั้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Hashtag อย่าปล่อยผ่าน Hashtag อย่าปล่อยผ่านนะคะ แคนกับเซน
ครับผม
มาเล่าให้ฟังว่าแฮชแท็กที่ไม่ควรปล่อยผ่านเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งเราจะเจอกันนะครับ ทุกสายๆวันพุธนะฮะ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ ทาง Facebook ของ CS3 Thailand News นะครับ รวมถึงทาง YouTube ด้วย ยังไงเจอกันนะครับ กับรายการ
Hashtag อย่าปล่อยผ่าน อ้าวสรุปทำท่าด้วย
นั่นแหละสิ อัตโนมัติฝากติดตามด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาอีก
มาเป็นคนสำคัญ
อยู่ด้วยกันทุกที่ ใกล้ชิดได้ทุกเวลา
Exclusive กว่าใครด้วยรายการพิเศษของเรา
ที่จะเปิดเผยตัวตนในแบบที่คุณไม่เคยเห็น
แล้วเจอกัน 3 plus Premium
พบสุดยอด Asian series พากย์ไทยบน 3 plus Premium ที่คัดสรรว่าดี การันตีว่าสนุก เข้มข้นจนหยุดดูไม่ได้ สนุกทุกเรื่องที่ 3 plus Premium เท่านั้น
ปังรับปี 2565 กับทัพละครใหม่
ชีวิตพวกเราต้องไม่จบแค่นี้จ้ะพ่องามจะทำให้ทุกคนที่เคยทำกับเราต้องเสียใจ
หากวันไหนที่เธอไม่มี
สร้อยสบันงา
ต่อให้เหลือโอกาสชนะแค่1%ฉันก็ไม่ได้หวั่นยอมแพ้
พ่อของคุณให้ฉันใช้สิทธิ์ว่าที่แม่เลี้ยงได้อย่างเต็มที่
เกมปรารถนา
ฟื้นแล้ว เดี๋ยว
ชื่ออะไร
หนูขอชื่อจันเจ้าได้ไหมคะ
เพชรฆาตจันเจ้า
ฉันไม่ยอมตาย ฉันจะกลับเข้าล่าง แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
เธอคืองานของฉัน
หรือว่าคุณเป็นยมทูต
ฉันเป็นผู้นำส่งวิญญาณ
ไม่โดนใช่ปะ
ไม่โดน
ยมทูตกับทูตสาว ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
จัดเต็มทุกอารมณ์กับซีรีส์นานาชาติ สนุกได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น สมัครเลยที่ 3 plus Premium เท่านั้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Hashtag อย่าปล่อยผ่าน Hashtag อย่าปล่อยผ่านนะคะ แคนกับเซน
ครับผม
มาเล่าให้ฟังว่า Hashtag ที่ไม่ควรปล่อยผ่านเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งเราจะเจอกันนะครับ ทุกสายๆวันพุธนะฮะ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ ทาง Facebook ของ CS3 Thailand News นะครับ รวมถึงทาง YouTube ด้วย ยังไงเจอกันนะครับ กับรายการ
Hashtag อย่าปล่อยผ่านสรุปทำท่าด้วย
นั่นแหละสิ อัตโนมัติฝากติดตามด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาอีก
มาเป็นคนสำคัญ
อยู่ด้วยกันทุกที่ ใกล้ชิดได้ทุกเวลา
Exclusive กว่าใครด้วยรายการพิเศษของเรา
ที่จะเปิดเผยตัวตนในแบบที่คุณไม่เคยเห็น
แล้วเจอกัน 3 plus Premium
พบสุดยอด Asian Series พากย์ไทยบน 3 plus Premium ที่คัดสรรว่าดี
ไทยลงชิงผู้ว่ากทมล่าสุดเปิดตัวแล้วนะครับ ก็คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ พร้อมโชว์วิสัยทัศน์ พร้อมชนครับเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนกรุงเทพมี 3 เรื่องที่ต้องชนก็คือการแก้ปัญหาส่วยในกรุงเทพต้องไม่มีการรีดไถอีกต่อไป แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของการบริหารงานที่มีหน่วยงานจำนวนมากทำงานซ้ำซ้อนทำงานไม่ประสานไม่บูรณาการกัน โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดตนเป็นผู้ว่าเนี่ยพร้อมจะชนกับรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ รวมถึงการแก้ปัญหาทางเท้าสะพานลอยไม่ปลอดภัยการเดินสายไฟระโยงระยางแล้วก็น้ำท่วมชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยังแก้ไม่ได้ คุณวิโรจน์บอกว่าประกาศพร้อมชนกับกลุ่มทุนผูกขาดหัวสูบเลือดสูบเนื้อคนกรุงเทพยืนยันครับว่าจะเปิดแฉสัญญาสัมปทานทุกฉบับโดยเฉพาะที่เกี่ยวโยงกับคำสั่งของคสช.ครับ
เอ
ของความเป็นอนาคตใหม่ บนวิถีทางการทำงานของพรรคก้าวไกล ทำให้ผมพร้อมที่จะชนกับทุกปัญหาเพื่อคนกรุงเทพ ทำให้ผมพร้อม ที่จะแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมาโดยเอาผลประโยชน์ของคนกรุงเทพเป็นตัวตั้ง และผมพร้อม ที่จะปักธงอนาคต เพื่อพาผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย ในสังคมกรุงเทพให้เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน พอกันที พอได้แล้ว กรุงเทพชีวิตดีๆที่คุณต้องจ่าย ที่เมื่อไหร่ถ้าคุณไม่จ่าย คุณก็ต้องเจ็บต้องทนจนชินไปเอง หมดเวลาที่พวกเราต้องทน หมดเวลาที่จะซุกปัญหาไว้ใต้พรม ถึงเวลาที่ต้องเลือกผู้ว่าที่พร้อมชนเพื่อคนกรุงเทพ กรุงเทพ ได้เวลาเก็บกวาดแล้วครับ
คุณวิโรจน์นะฮะบอกว่ารู้สึกไม่เสียดายกับตำแหน่งสสครับเพราะว่าตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถที่ทำงานให้กับประชาชนมากกว่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับจะเริ่มต้นภารกิจแรกด้วยการลงพื้นที่ดูปัญหาการจราจรโดยเฉพาะเรื่องทางม้าลายในจุดที่เกิดอุบัติเหตุ กรณีคุณหมอกระต่ายครับ ด้านคุณพิธาบอกว่าการตัดสินใจเลือกคุณวิโรจน์นั้นเหมาะสมมากครับมั่นใจว่าการส่งคุณวิโรจน์จะตอบโจทย์คนกรุงเทพกับสถานการณ์ในขณะนี้และการลงครั้งนี้หวังจะชนะการเลือกตั้งไม่ใช่การเล่นการเมืองแต่ว่าเป็นการพัฒนาเมืองครับ
ไม่จริงครับ ผมคิดว่าการที่เราจะส่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงเนี่ยก็เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาที่สะสมหมักหมมของกรุงเทพมหานครมานานนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็มีผู้ว่าหลายคน แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีใครที่ทั้งประสานได้แล้วก็ชนได้อย่างของคุณวิโรจน์เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเล่นการเมือง เป็นการพัฒนาเมือง เป็นการสร้างเมือง เป็นการทำให้กรุงเทพมหานครเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นคนนอกหรือจะเป็นคนในแต่เป็นคนที่เหมาะที่สุด แต่ผมไม่คิดว่าสถานการณ์แบบนี้ ยุทธศาสตร์แบบนี้ นโยบายที่ทำมาแบบนี้จะมีใครที่เหมาะสมกับพี่วิโรจน์ครับ
สำหรับคุณวิโรจน์ก็ถือว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมคนที่ 4 ที่เปิดตัวแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีคุณชัชชาตินะครับมีคุณรสนาแล้วก็ดร.เอสุชัชวีครับ
ค่ะ ส่วนบรรยากาศโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งซ่อมสสเขต 9 กรุงเทพก็คือที่พื้นที่หลักสี่และจตุจักรนะคะในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ 30 มกราคม ตอนนี้แต่ละพรรคงัดสารพัดกลยุทธ์เรียกคะแนนเสียงกันเข้มข้นค่ะ เริ่มต้นจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ นอกจากจะมีแกนนำพรรคมาช่วยคุณสรันรัตน์เจนจาคะผู้สมัครหาเสียง เมื่อวานนี้ยังมีหนุ่มร่างกายกำยำมาเดินประกบช่วยหาเสียงด้วยค่ะ ซึ่งคุณสรันรัตน์บอกว่าเป็นรุ่นน้องกลุ่มเพื่อนที่สนใจเรื่องของการเมือง คุณสรัญรัตน์ยังเปิดเผยบอกว่าวันนี้ค่ะพลเอกประวิตรจะมาช่วยเดินหาเสียงด้วยและทางพรรคจะไม่จัดเวทีปราศัยใหญ่ไม่ใช่เพราะกังวลว่าจะซ้ำรอยการเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้แต่เป็นเพราะสถานการณ์โควิด
นโยบายเราก็ ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วค่ะไม่จำเป็นต้องมีการปราศัยเพื่อแถลงนโยบายพรรคนะคะค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายคนก็มองว่ากลัวจะไปซ้ำรอยที่ภาคใต้แบบบางทีแกนนำหลุดพูดมาอะไรมาตรงนี้เรากังวลไหม
เราไม่ได้คิดถึงตรงนี้ค่ะเราเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในเขตเราเองมากกว่าเราไม่อยากให้ใครต้องมาติดโควิดเพราะการปราศัยนะคะค่ะ
ถามท่านหัวหน้า
ส่วนพรรคกล้าค่ะพรรคกล้าจัดเวทีล้อมวงคุยร่วมกับประชาชนมาในหัวข้อทำไมต้องเลือกการเมืองคุณภาพซึ่งคุณอรรถวิทย์ผู้สมัครสสของพรรคเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าคู่แข่งคือพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐ
คือถ้า
ที่มา ก็รู้ได้เลยครับว่าคู่แข่งสำคัญเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกล ส่วนพลังประชารัฐเนี่ยคิดว่าคงไม่ชนะหรอกครับในเขตนี้เพราะว่า ไม่เคยได้ยินคำขอโทษสักคำเดียวที่ทำให้เกิดการเลือกตั้งซ่อมในคราวนี้แล้วก็ในฐานะผมเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นกับตัวผมเนี่ย ผมคงจะไม่ส่งผู้สมัคร นะครับคงเว้นวรรคไปสำหรับการเลือกตั้งซ่อมคราวนี้เพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่ามีคะแนนเหนือจากพลังประชารัฐแน่ๆ
ส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคลงพื้นที่ช่วยคุณสุรชาติเทียนทองหาเสียงนะคะนายแพทย์ชลน่านเนี่ยบอกว่าสิ่งที่กังวลคือกลัวคนจะมาใช้สิทธิ์น้อยนอกจากขอคะแนนแล้วก็รณรงค์ให้ออกมาใช้สิทธิ์การป้องกันการทุจริตเพราะที่ผ่านมาไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ประชาชนพูดมาตลอด
เราก็พยายามบอกกล่าวให้กับผู้ที่มีความต้องการจะช่วยเรานะช่วยกันมาออกคะแนนมาลงคะแนนให้เยอะๆนะครับเราเกรงว่าจะออกมาใช้สิทธิ์กันน้อยนะครับเพื่อช่วยไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ส่วนประเด็นอื่นๆที่เราเป็นห่วงเนี่ยนะครับ ก็เป็นนกลไกที่เรากังวลมาตลอดทุกการเลือกตั้งมีการเก็บบัตรมีการ จดชื่อจดอะไรไปหมดบางชุมชนบางที่บางแห่งเนี่ยแต่เรามั่นใจนะครับเรามั่นใจ เขาบอกว่าเก็บไปก็เก็บแต่เขาจะ กาสุรชาติอันนี้
มีความเคลื่อนไหวของกลุ่ม P-Move นะครับซึ่งยังปักหลักรวมตัวที่หน้าสำนักงาน UN ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้ครับก็จัดเคลื่อนขบวนคาร์ม็อบตามหาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะคณะกรรมการแก้ปัญหาของกลุ่ม P-Move จุดแรกก็ไปที่พรรคพลังประชารัฐที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับซึ่งพลเอกประวิตรก็เป็นหัวหน้าพรรคไปถึงก็บีบแตรฮะเป็นสัญลักษณ์ในการส่งสัญญาณถึงภาครัฐให้รับฟังข้อเรียกร้องของกลุ่ม ซึ่งด้านหน้าพรรคก็มีการตรึงกำลังตำรวจครับ กิจกรรมส่วนนี้ก็จัดประมาณ 10 นาทีก่อนที่จะเคลื่อนขบวนต่อไปที่บ้านพลเอกประวิตรที่ซอยลาดพร้าว 71 ในจุดนั้นก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็รั้วลวดหนามอยู่ที่ปากซอยเพื่อไม่ให้กลุ่มเข้าไป ทางกลุ่มครับก็มาพร้อมป้ายระบุข้อเรียกร้องต่างๆ15ข้อก็อย่างเช่นเรื่องของโฉนดชุมชนการออกพระราชกฤษฎีกานิรโทษกรรมคดีคนจนทบทวนเนื้อหากฎหมายป่าไม้ที่กระทบต่อชุมชนที่อยู่มาก่อนครับ ในจุดนี้ก็ทำกิจกรรมอยู่ประมาณ30นาทีนำแถลงการไวนิลไปยื่นเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีการโปรยกระดาษตามหาคนหาย ซึ่งรูปในนั้นก็เป็นรูปของพลเอกประวิตรครับ
ค่ะ และหลังจากที่พรรคสร้างอนาคตไทยได้เปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะล่าสุดคุณสนธิรัตน์ก็เริ่มเดินสายลงพื้นที่แล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์หนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมด้วยคุณสุพลฟองงามอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐที่เพิ่งลาออกมาลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครพนมค่ะไปพบปะเครือข่ายกลุ่มสร้างอนาคตไทยภาคอีสานกว่า100 คนบอกว่าตอนนี้จะเดินหน้าทางการเมืองเต็มรูปแบบแล้วนะคะคุณสนธิรัตน์บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีส่วนตัวมองว่าคิดว่าจะทาบทามท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ค่ะให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกแคนดิเดตในสมัยหน้าและถ้าหากว่าพูดถึงกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสจะเข้ามาร่วมงานคุณสนธิรัตน์บอกว่ายินดีทุกฝ่ายค่ะหากมีอุดมการณ์ที่ตรงกันมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจบ้านเมือง ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของสสในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส โดยที่คุณจอมขวัญกลับบ้านเกาะสสเขต3จังหวัดสมุทรสาครค่ะมีการประชุมจัดตั้งตัวแทนประจำจังหวัดสมุทรสาครของพรรคเศรษฐกิจไทยเขตเลือกตั้งที่3ก็มีสมาชิกมีประชาชนไปร่วมประชุมจำนวนหนึ่งนะคะก็มีรายงานว่าสสในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะทยอยจัดการประชุมจัดตัวแทนประจำจังหวัดพรรคเศรษฐกิจไทยในเขตเลือกตั้งต่างๆให้ครบทั้ง77จังหวัดต่อไปด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้เรื่องเล่าหน้าหนึ่งเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพน่ารักน่ารักนะคะของหมีขั้วโลกเหนือที่มากันเป็นคู่เพราะว่าเป็นแฝดค่ะ ที่เยอรมนีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้ว มีเกิดเมื่อพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาล่าสุดเริ่มขยับตัวมากขึ้นแอคทีฟมากขึ้นแล้วก็มีขนค่ะ คิดว่าทั้งสอง